สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สอง เดือนกรกฎาคม อย่าลืมนะครับ ท่านใดเปิดบัญชีกับ วี จี Market ในวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ และในส่วนของ PROMOTION ใหม่จาก Forex for You ร่วมฉลองวันครบรอบ แปด ปีกับ Share for You ด้วยรางวัลมูลค่ากว่า สามพัน ยู เอส ดอลลาร์เพียงแค่คุณทำการเทรดเท่านั้น การรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าตลาดก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคนะครับแต่ว่าตัว ยู เอส ดอลลาร์นั้นก็ไม่ได้อ่อนค่าเท่าไหร่นะครับนักลงทุนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับว่าบรรดาสกุลเงินหลักของเราเนี่ยอาจจะกลับมาได้รับแรงกดดันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยปัจจุบันนี้เท่าที่ผมดูใน Finviz ตัวของสกุลเงินปอนด์และนิวซีแลนด์ยังคงปรับตัวอยู่บริเวณที่หน้าของตารางแต่ก็ไม่ได้แข็งค่าอะไรมากมายนะครับในวันนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับซึ่งก็คือ Non-Farm Payroll ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับทุกท่าน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณคริสตินลากาชประธานธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะครับจะออกมาให้การสัมภาษณ์ด้วย ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าแล้วกระผมจะรายงานให้นักลงทุนทราบครับในส่วนของตัวเลขคาดการณ์จากสถาบันการเงินเนี่ยน่าจะออกในช่วงบ่ายๆของบ้านเรานะครับยังไงเดี๋ยวนักลงทุนรอติดตามนะครับว่าในครั้งนี้สถาบันการเงินมีมุมมองว่าอย่างไร ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นต่างจากของเดิมเยอะหรือไม่นะครับอย่างที่ผมดูอยู่ในตอนนี้ ตัวเลขครั้งก่อนหน้าอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งคาดการณ์ว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ หกแสนเก้าหมื่น เมื่อเทียบกับครั้งก่อนหน้าครับทุกท่านตัวนี้เป็นตัวเลขคาดการณ์ในเว็บไซต์ เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับก็ต้องจับตาดูกันเพราะถ้าตัวเลขออกมาดีก็อาจจะสร้างแรงหนุนให้กับตัว ยู เอส ดอลลาร์สร้างแรงกดดันให้กับตัวของราคาทองคำของเราได้เหมือนกันครับไปดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันดีกว่านะครับล่าสุดแล้วทางด้านของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ International Monetary Fund ได้ออกมาคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยดูเหมือนว่าเขาอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสอง หรือไม่ก็ต้นปี สองพันยี่สิบสาม สืบเนื่องจากว่าทางภาครัฐเนี่ยมีการกระตุ้นมีการอัดฉีดเข้าไปมันจะเป็นการทำให้เงินเฟ้อนะครับในระยะยาวๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่า Federal Reserve เนี่ยจะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนั้นนะครับตรงนี้ถามว่ามีผลอะไรต่อตัวกราฟของเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้มีผลครับเพราะว่าเป็นการคาดการณ์จากบรรดาสถาบันเฉยๆนะครับนักลงทุนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนส่วนใหญ่เขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าประมาณสักปลายปี สอง พันยี่สิบสอง เดือนธันวาคมต้นปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ก็ช่วงมีนาคมในปีนั้นนะฮะอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งนะครับในช่วงไหน เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับ ทางด้านของตัว โอเปก ในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมาสรุปแล้วนะครับตกลงกันไม่รู้เรื่องครับทุกท่านมีการเลื่อนการประชุมไปหนึ่งวันซึ่งก็คือเดี๋ยวจะมาประชุมกันต่อในวันนี้เลยวันศุกร์นี้นะครับต้องจับตาดูไปดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาน้ำมันกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ โอเปก นะครับมีแนวโน้มว่าอาจจะเพิ่มกำลังการผลิตแต่ว่าน้อยลงนะทุกท่าน เมื่อคืนที่ผ่านมาครับราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นทำยอดใหม่ทุกท่านดูนะครับ เจ็ดสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมปัจจุบันเนี่ยมีการย่อตัวลงมาเหลืออยู่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหากว่า โอเปก นะครับมีการรายงานผลการประชุมแล้วสรุปว่าปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้อยกว่า ห้าแสน บาร์เรลต่อวันจริงๆเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นแรงหนุนให้กับราคาน้ำมันนะฮะกลับขึ้นสู่ยอดเดิมอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นใครที่เทรดน้ำมันอยู่นักทุนครับจับตาดูกันให้ดีๆนะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่าผมได้รับรายงานแล้วจะรีบแจ้งให้ทุกท่านทราบอย่างแน่นอนและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ